ค่ะ
มากันที่เรื่องราวของการบุกไปที่แมนชั่นแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนะคะ ก็ได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้นห้องพักหมายเลข 303 ชั้น 3 สวีทโฮมแมนชั่น ตั้งอยู่ที่ซอยสุธาทิพย์ 3 ค่ะ
ค่ะ
ในเขตเทศบาลเมืองคลองแหนะคะ หลังจากที่สืบทราบว่าเป็นแหล่งพักยาเสพติดก่อนที่จะนำมากระจายให้กลุ่มผู้ค้ารายย่อยในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ เข้าไปตรวจค้นห้องพักนะคะ ก็ไปพบกับผู้ที่อยู่ในห้องพัก 3 คนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
มีนายสัญชัยเพชรสูตรอายุ 24 ปีเป็นเจ้าของห้อง นางสาวเพียงระวีทิพากรอายุ 30 ปีแฟนสาวค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนายชานนท์ซ้ายอ่อน 26 ปีเป็นเพื่อนเจ้าของห้องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้ง 3 คนเอาไว้แล้วค่ะ ไปตรวจค้นพบยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งด้วย พร้อมอุปกรณ์การเสพแล้วก็เครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ สอบถามเจ้าของห้องก็ยอมรับสารภาพค่ะว่ายาไอซ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่เหลือจากที่ตัวเองเนี่ยนำไปส่งให้กับลูกค้าตามใบสั่งของเอเย่นใหญ่ ในวันนี้ก่อนที่ตำรวจกองปราบจะเข้ามาตรวจค้นเนี่ยนะคะนำยาไอซ์เกือบ 1 กิโลกรัมไปตระเวนโยนให้กับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีการไลน์มาบอกจุดว่าจะนัดหมายกันตรงไหนอย่างไร ค่าจ้างนี่อย่างต่ำก็ครั้งละ 5,000 บาทค่ะ ก็รับจ้างส่งทั้งยาไอซ์ทั้งยาบ้า
ค่ะ
เขาบอกว่าทำมา 1 เดือนแล้วค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เคยนำยาบ้าเนี่ยไปโยนให้ลูกค้าเนี่ยมากสุด 11 มัด 220,000 เม็ดด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังบอกอีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองไม่ได้มีอาชีพนี้หรอก ตัวเองไปทำสวนมังคุดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
แต่ว่ารายได้ไม่ค่อยดี ก็เลยย้ายมาเช่าห้องอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ รับจ้างโยนยาเสพติดเนื่องจากว่ามีรายได้ดีกว่า ก็เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปแล้วค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายแหมหาเงินได้เยอะกว่าทำสวน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ใช้นะคะไปนอนในคุก
อืม อ่ะ อ่ะ